สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองมาคุยเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจจากวิดีโอ YouTube อันหนึ่งนะคะ เขาพูดถึงสัญญาณเศรษฐกิจ แล้วก็ผลกระทบต่อตลาดแรงงานค่ะ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราจะมากลั่นประเด็นสำคัญจากวิดีโอนี้กันทำความเข้าใจว่าสัญญาณที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ที่สำคัญเลยคนทำงานอย่างเราๆท่านๆเนี่ยแหละค่ะ จะเตรียมตัวรับมือยังไงได้บ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ จุดแรกที่น่าสนใจเลยนะคะ คือรายงาน GDP ล่าสุดที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยโตช้าลงชัดเจนเลยค่ะ แม้จะยังไม่ปิดลบ แต่ก็เป็นการชะลอตัวครั้งแรกในรอบ 3 ปีเลย แต่เขาก็ย้ำนะคะ ว่าตัวเลขพวกนี้มันมองย้อนหลังเสมอแล้วมันพอจะบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตเรื่องงานของเราได้บ้างไหมคะ
ครับ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ คือถึง GDP จะยังไม่ติดลบนะครับ แต่การชะลอตัวแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าให้ธุรกิจนะครับ เพราะธุรกิจเขาต้องมองไปข้างหน้า ต้องคาดการณ์พอเห็นแนวโน้มว่า เอ๊ะ มันดูไม่ค่อยดี สิ่งแรก ๆ ที่มักจะทำกันเลยก็คือลดค่าใช้จ่าย ซึ่งในวิดีโอเนี่ยเขาชี้เลยว่า 99%ของธุรกิจเลือกที่จะลดคน ลด payroll นะครับ ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ เขาเลือกทางนี้มากกว่าจะไปลดราคาสินค้าแข่งกัน และที่สำคัญคือไอ้ตัวเลข GDP ที่เราเห็นเนี่ย มันยังเป็นข้อมูลก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องกำแพงภาษีเข้ามาคุยกันจริงจังด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องภาษีเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อตัวเลขในไตรมาสถัดไปได้อีก
โห 99%เลือกที่จะลดคนก่อนเลยเหรอคะอ๋อเป็นตัวเลขที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ แล้วนอกจาก GDP แล้วมีสัญญาณอื่นอีกไหมคะ ที่ในวิดีโอเขาพูดถึง
มีครับ มีเขาชี้ไปที่ตัวเลขการจ้างงานใหม่ที่เริ่มชะลอตัวลงเหมือนกัน บวกกับข่าวที่เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า บริษัทใหญ่ๆ หลายแห่งเลย เริ่มปลดคนงาน อย่าง UPS นี่ประกาศลดเป็นหมื่นตำแหน่งเลยนะครับ
หมื่นตำแหน่งเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี FedEx Walgreens CVS หรือแม้แต่ Wells Fargo ก็มีข่าวทำนองนี้ออกมาเหมือนกันครับ
อืมฮึการที่บริษัทใหญ่ ๆ เริ่มขยับตัวแบบนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ข้อมูลมันดูขัดขัดๆกันนิดหน่อยนะครับ คือเขาบอกว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน มันเป็นไปได้ยังไงอะครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้น
ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ ในวิดีโอเขาก็ตั้งประเด็นนี้นะครับว่าไอการใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สัญญาณบวกเสมอไปก็ได้
อืม
มันอาจจะเกิดจากสิ่งที่เขาเรียกว่าการกักตุนเพราะความกลัวนะครับ
กักตุนเพราะความกลัว
ครับ คือทั้งคนทั่วไปแล้วก็ธุรกิจเอง อาจจะรีบซื้อของเข้ามาเก็บไว้ก่อน เพราะความไม่แน่นอนข้างหน้า โดยเฉพาะเรื่องกำแพงภาษีที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวของมันจะแพงขึ้นในอนาคตก็เลยรีบซื้อตุนไว้ตอนนี้
อ๋อ ดังนั้นตัวเลขใช้จ่ายที่สูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาได้เหมือนกัน แล้วการที่บริษัทใหญ่ ๆ เขาเริ่มลดคนแล้วเนี่ย มันก็แสดงว่าเขามองข้ามช็อตปัจจุบันไปแล้วกำลังเตรียมรับมือกับความเสี่ยงในอนาคตอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเขามองไปข้างหน้ามากกว่าสถานการณ์ตอนนี้จริง ๆ งั้นมาถึงคำถามสำคัญเลยค่ะ ในเมื่อสถานการณ์มันดูมีความไม่แน่นอนสูงแบบเนี้ย คนทำงานอย่างเราๆควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างคะวิดีโอมีคำแนะนำอะไรที่พอจะจับต้องได้บ้างคะ
ครับ ในวิดีโอเขาก็ให้คำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงหลายข้อเลยนะครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนเลย คือให้เราเป็นคนช่างสังเกตในที่ทำงานเราเอง เช่น เอ๊ะ มีการตัดงบประมาณอะไรไหม ลดชั่วโมงทำงานหรือเปล่า พวก OT โอกาสทำเงินเพิ่มมันหายไปไหม อะไรพวกนี้ครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเล็กๆ ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องการเตรียมตัวส่วนบุคคลล่ะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนี้
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก เรื่องการเงินส่วนบุคคล ข้อแนะนำหลักๆ ก็คือ ควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินเก็บไว้ เผื่อค่าใช้จ่ายอย่างน้อยๆ เลยคือ 6 เดือนครับ
6 เดือนเลยนะคะ
ครับ แล้วก็พยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจริง ๆ พวกรายจ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆ นะครับ ลดลงให้มากที่สุด และที่สำคัญอีกอย่างคือ หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่ โดยเฉพาะหนี้บริโภคที่ไม่จำเป็นครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องคือการอัปเดตโปรไฟล์ออนไลน์ของเรา พวก LinkedIn อะไรพวกเนี้ย ให้มันดูเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ อันนี้ก็ไม่ควรมองข้ามครับ เผื่อต้องหางานใหม่
ฟังดูเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ จากในวิดีโอ
มีครับ อีกเรื่องที่เขาเน้นเหมือนกันคือการประเมินทักษะ แล้วก็มูลค่าของตัวเราเองในตลาดแรงงานอยู่เสมอๆ เขาแนะนำให้ทำทุก 6 เดือนเลยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ติดอยู่ใน comfort zone หรือสภาวะที่คุ้นเคยเกินไป จนอาจจะทำให้เราได้ค่าตอบแทนน้อยกว่าที่ควรจะเป็นตามความสามารถจริง ๆ ของเรา แล้วก็แน่นอนการหมั่นพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เรียกว่า upskilling อะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มทางเลือกเพิ่มมูลค่าให้เราในตลาดงานได้
ค่ะ การพัฒนาตัวเองนี่สำคัญเสมอเลยเนอะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างที่ควรรู้ไว้คือ พวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ หากเกิดกรณีที่เราต้องออกจากงานจริง ๆ เช่น เงินชดเชยตามกฎหมายมีอะไรบ้าง สิทธิในการซื้อประกันสุขภาพต่อหลังออกจากงาน อย่างในอเมริกาเขามีโคบราของไทยก็อาจจะต้องเช็คสิทธิประกันสังคม หรือประกันกลุ่มบริษัทเดิม หรือการจัดการกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรื่องพวกนี้รู้ไว้ไม่เสียหายครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเลยคือ การดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วย อย่าไปเสพข่าวร้าย หรือจมอยู่กับความกังวลมากเกินไปนะครับ หาเวลาพักสมองพักใจบ้าง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยจากการที่เรามาคุยเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ สิ่งที่เราได้ก็คือ สัญญาณเศรษฐกิจบางอย่าง แม้จะเป็นข้อมูลย้อนหลัง มันก็กำลังบอกใบ้ถึงความไม่แน่นอนที่อาจจะรออยู่ในตลาดงานข้างหน้าได้ แล้วธุรกิจก็มีแนวโน้มจะตอบสนองด้วยการลดต้นทุน ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มักจะกระทบกับคนทำงานอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมรอบด้านเลยทั้งเรื่องเงิน เรื่องอาชีพ เรื่องทักษะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในตอนนี้
ถูกต้องเลยครับ คือแม้การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจมันอาจจะดูน่ากลัวนะครับ แต่มันก็เหมือนมาตอกย้ำความสำคัญของการเตรียมพร้อมส่วนบุคคลของเราเอง การไม่ประมาท การรู้จักประเมินคุณค่าตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็การสร้างเกราะป้องกันทางการเงินไว้แต่เนิ่นๆ บางทีนะครับ การที่เราเข้าใจกลไกอะไรพวกนี้ มันอาจจะไม่ได้แค่ช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อการวางแผนอาชีพแล้วก็ชีวิตการเงินในระยะยาวไปเลยก็ได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บกลับไปคิดต่อไม่น้อยเลยครับ